โอเคนะผมก็สวัสดีด้วยเรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle ครับวันนี้จะมาทำการเล่นด่านของ Goku Black EZA ก็คือด่านของ Extreme Z Area นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครของ Goku Black ที่ได้ EZA ไปนะครับใน part 3แต่ว่านั่นแหละก็มาเป็นด่านนี้ให้เราทำกันนะฮะซึ่งด่านนี้ก็เวลาเล่นก็จะได้เหรียญ drop มานะเป็นเหรียญ EZA ของไอ้เจ้า Goku Black นี่แหละนะเป็นเหรียญสีรุ้งนะครับ ซึ่งวิธีผ่านหรือว่าเงื่อนไขในการเล่นก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะก็คือต้องมีตัวละครตัวนี้ก็คือตัวละครของ Goku Black LR ก็คือตัวมันเองที่จะได้ EZA แหละตัวมันเองเลยนะก็คือสายฟรีก็มีได้เพราะว่าเป็นตัวฟรีนะครับแล้วก็ไปผู้นำได้เลยเพราะว่านำให้กับ Time Travel นะครับซึ่งมันจะเหมาะกับในการเล่นด่านนี้มากนะฮะ ซึ่งตัวละครที่สามารถเล่นในด่านนี้ได้จะเป็นตัวละครประเภทของแบบพวกเนี้ย พวกภาค Future นะครับจะมี Goku ตัวนี้เป็นตัวฟรีที่แจกมาตัว 5 ปีที่แจกมาเป็นตัวฟรีที่แบบว่าเล่นได้แต่ไม่ใช่ทีม Future นะครับจะเป็นของภาค Realm God มันเป็นตัวฟรีที่แจกมาสามารถใส่ในทีมได้เลยถ้าใครเป็นสายฟรีนะก็ใส่มาได้นะครับ ซึ่งตัวฟรีที่มันมีอยู่ในนี้ก็มีไม่กี่ตัวนะครับมีน้อยมากนะน้อยมากนะครับมี Goku Black LR นะครับหนึ่งตัวที่มันสำคัญต่อการเล่นก็คือตัวนี้เอามานำได้ แล้วก็เป็นเบจิโต้ LR เบจิโต้ LR สีแดงนี่สำคัญมากนะแนะนำให้ฟาร์มมาเลยนะครับเห็นไหมมันมีความสำคัญอยู่ในเกมในด่านนี้สำคัญมาก เพราะว่าด่านเนี้ยศัตรูเป็นสีเหลืองซึ่งเบจิโต้มันเป็นสีแดงมันชนะทางไงแล้วมันด่านนี้มันมี phase อยู่2 phase แล้วมันยากด้วยนะครับซึ่งมันจะ fix ทีมให้เราด้วยเหมือนกันอันนี้สำหรับเบจิโต้ Blue LR เลยสำคัญในการเล่นรอบนี้มากถ้าใครมีแนะนำให้เอามาเล่นเลยนะสำคัญมากใครไม่มีก็ไปฟาร์มมาเลยนะมันสำคัญต่อการเล่นด่านนี้มากนะครับแต่ถามว่าไม่มีก็เล่นได้ผ่านได้ไหมก็น่าจะผ่านได้อยู่มั้งขอแค่มีตัวละครสีแดงเยอะในทีมอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือเป็นตัวตู้และที่เหลือก็เป็นตัวตู้หมดเลยนะครับเป็นตัวตู้หมดเลย มีตัวฟรีแค่3ตัวนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ก็ตัวฟรีเหมือนกันไอซามัสร่างสีเหลืองเป็น ASR ร่างตัวฟรีแต่ว่ามันทำอะไรไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวมันก็เป็นตัวกึ่งๆก้างๆตัวฟรีนะครับเพราะว่ามันเคยแจกมาให้อยู่ไอ้ทั้งกับเบจิต้าเขียวเนี่ย กับไอ้พ่อลูกกะลิดกันเนี่ยมันเคยแจกมาให้อยู่นะแจกหลายรอบแล้วด้วยนะใครเล่นมานานน่าจะมีกันเยอะแล้วน่าจะมีกันเยอะแล้วแหละผมว่าอันนี้นะครับนั่นแหละก็ได้ EZA ด้วยก็ฟาร์มเอามาใส่ทีมได้นะครับเนี่ย ก็เป็นธีมในภาคของ Future นะอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีตัวละคร Future มันอยู่ในธีมของภาค Time Travel อ่ะก็คือภาค Future อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครของ Time Travel นะครับนั่นแหละนะซึ่งสายฟรีเนี่ยคนที่เล่นแบบฟรีๆจริงๆจังๆนี่คืออาจจะตัวละครมีไม่ครบในการเล่นด่านนี้นะอาจจะมีไม่ครบ6ตัวหรืออะไรเงี้ย นั่นก็คือต้องหาตัวละครให้มันมีครบ6ตัวในทีมถึงจะเล่นด่านนี้ได้นะครับเพราะว่ามันต้อง fix ให้ตัวละครเป็นภาคนี้เท่านั้นเป็นภาคของ Time Travel นะครับ ซึ่งด่านก็อยู่ด่านเดียวมีแค่ด่านเดียว ก็ drop เป็นเหรียญสีรุ้งเหรียญเดียวเลยแล้วก็เอามาอัพให้ร่าง EZA ได้เลยนะครับนะก็นี่จะเป็นระดับ Super 2นะครับก็ใช้ STA อยู่ที่10นะครับถือว่าใช้น้อยมากนะดีแล้วจะได้ไม่ต้องมาเปลือง นะแล้วก็ตัวเพื่อนเป็นตัวเพื่อนของทั้งนะตัวนี้ ก็เป็นตัวเพื่อนที่แบบว่า มีให้มาเสร็จสับเลยนะครับจะยืมตัวใครอื่นไม่ได้นอกจากตัวเพื่อนของทางตัวเกมเขานะครับก็ยืมมาเลยนะ นี่ก็คือทีมที่ผมใช้เล่นในรอบที่แล้วอันนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วนะอันนี้บอกไว้ก่อนนั่นแหละ แต่ว่า สำหรับสายฟรีเนี่ยอาจจะแบบไม่มีตัวละครของไมค์เป็นผู้นำ Time Travel ใช่ไหมถ้าไมค์จะนำได้ดีมากเพราะว่านำไมค์มันนำ Time Travel 120% นะครับแต่ถ้าเป็นคนสายฟรีที่ไม่มีไมค์เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้นำได้ก็คือตัวของ Goku Black EZA นะครับไอ้ Goku Black อะไรเพราะว่านำ Time Travel คีย์บวก3แล้วก็ทุกอย่าง 77% สามารถเอามานำเล่นได้ นี่ก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันก็พอเล่นได้แหละอันนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่มี มันก็คูแบ็กก็ต้องมีแล้วเนาะมันตัวฟรีอ่ะต้องมีแหละถ้าไม่มีก็โกรธผมอ่ะ <laughs> นะที่เหลือเป็นตัวละครจะใส่ตัวอะไรก็ได้ใส่มาให้ครบทีม ถึงจะเล่นได้ คืออย่างน้อยคุณมี Goku ตัวนี้แน่ๆแล้ว Goku ตัวฟรีแจกตอนแจก5ปีเนี่ยมีแน่ๆแล้วก็เอามาใส่ทีมซะเพราะว่ามันแจกฟรีแบบจาก mission จากอะไรทุกอย่างเลยอันนี้นะก็แนะนำให้ทำ 100% นะมันเก่งนะตัวนี้เก่งมากนะครับเป็นตัวตามปีที่แจกแล้วมันเก่งมากๆนะนี้แนะนำให้ทำ 100% เหมือนกันก็ยังเก่งอยู่นะฮะ อันนี้ผมก็อัพมา 91% นะครับมันขาดลูกแก้วสีฟ้าไง <laughs> งั้นก็เดี๋ยวรอผมลูกแก้วพอค่อยมาทำคลิปรีวิวตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะมันเก่งเหมือนกันตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของตัวมันเองนะครับอันนี้ ก็เนี่ย จะเห็นได้ว่าตัวละครผมก็มีไม่ได้มีเยอะนะในทีมของ Time Travel ก็อย่างเห็นนะมันก็แบบเนี่ยตามนั้นนะ ถ้าเกิดว่ากลางๆหน่อยก็จะเป็นจัดมาแบบอย่างเงี้ยทั้งเขียวจัดมานะทั้งเขียวใส่มานะ LR ทั้งไม้นี่ถ้าใครมีก็ถือว่าโชคดีไปนะถ้าใครมีจะผ่านได้ง่ายมากเพราะมันนำได้ดีมาก นะครับเป็นผู้นำ Time Travel ได้ดีมากเลยนะครับนะเนี่ยก็มีอยู่ประมาณเนี้ยนะซามัสสีแดงก็ใส่มาก็ดีซามัสดี ถ้าใครมีซามัสตัวสีแดงแนะนำให้ใส่มานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครสีแดงและอย่างที่ว่าตัวละครในบอสอันนี้เป็นสีเหลืองไงสามารถใส่มาได้แนะนำ แล้วก็ถ้าใครมีทั้งตัวเนี้ย แนะนำให้ใส่มาเหมือนกันจะดีมากนะครับแต่ผมจะไม่ใส่เพราะว่าผมไม่ได้อัพมาแค่นั้นแหละ นะฮะก็ใส่เป็นทั้งเหลืองเหมือนกันทั้งเหลืองเหมือนเดิมนะครับทั้งเหลืองตัว EZA Support ก็จะดีได้เหมือนกันก็เล่นได้โอเคแหละหน้านี้โอเคนะ อันนี้ก็เป็นไมค์มานำที่ผมจะเป็นไมค์มานำนะครับเพราะว่าผมมีไมค์ไงแต่ใครไม่มีไมค์เนี่ยให้เอาตัวละครของ Goku Black มานำแทนนะครับแต่ว่ามัน จะยากขึ้นเพราะว่า Goku Black มันนำน้อยกว่าไมค์ไงนะ แต่ถ้าใครมี LR ทั้งไมค์เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมมี LR ทั้งไมค์ก็เอามานำได้เลยนะจะดีกว่าเอาไมค์มานำนะครับเพราะไมค์มันนำน้อยกว่า LR ทั้งไมค์นะแต่ผมจะไม่เอามาใส่เพราะมันจะแบบ มันจะผ่านง่ายเกินไปอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่คือจัดแบบว่าจัดแบบกลางๆมันจัดแบบว่าทุกคนสามารถจัดตามผมได้อะไรเงี้ย น่าจะจัดกันตามได้นะเพราะว่าตัวละครที่แบบต้องใช้จากตัวตู้นี่ก็มีอยู่แค่3ตัวนะก็คือไมค์ ตู้ธรรมดาไมค์ Goku เอ้ยซามัสแดงนะครับก็โอเคอยู่แล้วก็ทั้งก็มันเคยแจกฟรีเหมือนกันทั้งตัวนี้นะครับนั่นแหละก็ลองหาดูว่าคุณมีตัวไหนบ้างนะครับหรือถ้าใครไม่มีทั้งก็ใส่เบจิต้าบูก็ได้เบจิต้าบูกะลิกกันนะครับโอเคนะก็ไปลุย อย่างที่บอกนะครับตัวที่เราต้องเล่นในด่านนี้สำคัญสำคัญเลยคือเป็นเบจิโต้บู LR สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือตัวแบกของเราเลยนะตัวแบกกับขั้นสุดยอด นะฮะเพราะว่าสามารถเป็นสีเหลืองนะแล้วเบจิโต้บูชนะทางไง คือเอาง่ายๆคุณต้องจัดตัวละครสีแดงมาเยอะเลยมันจะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นแค่นั้นแหละ มี Goku Black ก็แบกได้แล้ว Goku Black LR ตัวฟรีเนี่ยพอเล่นชนะผ่านได้อยู่นะถ้าใครเล่นดีหน่อย นะ อาจจะไม่ต้องแบบมี ไมค์มานำก็อาจจะพอเล่นผ่านได้นะครับผมว่าจะผ่านได้แหละ ผมว่ามันก็โอเคนะ อาจจะยากพอกับด่านของอีเซโบลี่เด็กกับเบจิต้าเด็กอะแต่ก็ไม่อะไรเท่าไหร่นะ มันก็แบบ เหมือนเป็นด่านของอีเวนต์ด่านหนึ่งเลยอะแต่ก็แบบกลางๆนะไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะเลือดทีมอยู่ 270,000 นะครับ เพราะว่าผู้นำเพื่อนก็เป็นผู้นำแบบ 70% ไงแล้วมัน fix มาแค่ตัวเดียวนะครับ เนี่ยเวจิโต้คือ the แบกของเรา <laughs> นะครับแป๊บจะตายแล้วนะแต่ว่าจะมี2ร่างนะเป็นร่างนี้แล้วก็อีกร่างนึงเป็นร่างหน้าเน่านะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองเหมือนเดิม สีจะไม่เปลี่ยนนะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมเลยก็นั่นแหละ สีแดงจะได้เปรียบในด่านนี้มากนะครับ ตามนั้นเลย นะก็พยายามหาจังหวะแทงดีแล้วกัน ให้พยายามตัวสีแดงไปรับตีในจังหวะที่ศัตรูมันตีมาเยอะๆเลยจะดีมาก นะครับ แล้วก็สามารถฮิวได้นะบอสแบบนี้ก็สามารถฮิวเลือดกลับมาได้ แต่ก็ไม่ได้ฮิวมากอย่างที่คิดนะฮิวแบบกลางๆนะครับพอตีได้อยู่แหละกลางๆไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ ทั้งติดเบิ้ลไป สวยงาม เนี่ยด่านนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะผมว่าด่านอีเซบูรี่กับเบจิต้าเด็กน่าจะยากกว่านี้เยอะ <laughs> นะเพราะว่ามันตูมเดียวไงอันนี้มันก็แบบ ยื้อกันไปยื้อกันมาแล้ววีโต้มันก็เก่งด้วยไงโอ้โหสบายแล้ว ชนะแล้วเนี่ย <laughs> สีแดงออก3ตัวฮัลโหลชนะแล้วเชื่อผมดิ สามารถหน้าเน่าไม่น่ารอดนะแล้ว เหมือนจะได้ไม้ตายใหญ่กันทุกคนใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่ด้วยไม้ตายใหญ่ไหมไม้ตายใหญ่เวจิโต้ไม้ตายใหญ่ด้วยได้ปะได้เรียบร้อย ลาก่อยโอ้โหโดนตบ 19,000 สีแดงเนี่ย ตีไป 180,000 โคตรเบาเลยฮะ ไอ้ทั้งไอ้ซามัสอยู่ตัวนี้มันอยู่ time travel วะอยู่ดิ หรือไม่อยู่มันต้องอยู่ดิวะ ซามัสนะ แล้วก็นี่เบจิโต้ LR นะครับ สำคัญเลยก็คือเบจิโต้ LR กับซามัส LR นะครับผม เรียบร้อยโอ้ไม่ตายเบิ้ลธรรมดาตายเรียบร้อย <laughs> ผ่านแบบง่ายๆเลยเพราะว่าอย่างว่าแหละนะตำแหน่งมันเปิดมาดีไงตำแหน่งเปิดมาลงตัวเลย เปิดเจอสีแดงเยอะก็ถือว่าโชคดีไปนะ นั่นแหละ ประมาณนี้ด่านไม่ได้ยากนะถ้าใครเป็นสายฟรีก็พอผ่านได้อยู่ขอเป็นตัวละครของเบจิโต้บู LR จะผ่านได้แบบช่วยได้เยอะมากนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ฟาร์มมาก็ ผมว่าถ้าใครไม่มีเบจิโต้ LR ก็อาจจะพอผ่านได้อยู่มั้งขอแค่มี LR Goku Black ก็น่าจะพอยื้อได้อยู่พอแบบแบกทีมได้อยู่นะครับ ลองเล่นดีๆแล้วกันลองจัดตำแหน่งดีๆอะไรดีๆนะครับโอเคประมาณนี้แหละสำหรับการเล่นด่านของ EZA Goku Black นะครับก็ไม่ได้ยากกว่าที่คิดนะก็ลองดูเล่นกันได้อันนี้ผมก็มาเล่นในทีมของไมค์นะเอาเป็นผู้นำไมค์มานำแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก็เอา Goku Black มานำแทนนะ เอา Goku Black มานำแทนแบบนี้ Goku Black นำแทนนะครับ ใส่ไปเลยนะก็คือ ถ้าใครมีตัวละครจำกัดจริงๆก็ใส่มาให้มันครบทั้งทีมอ่ะใส่ให้มันครบพอถึงจะได้เล่นได้ถ้าคุณแบบมีตัวละครไม่ครบคุณก็ไม่สามารถเล่นด่านนี้ได้ เพราะว่าต้องมีตัวละครครบในการเล่นไงนั่นแหละต้องหาตัวละครภาค Time Travel มาเยอะๆนะ ต้องมีจำนวนหนึ่งเลยแหละถึงจะสามารถเล่นด่านนี้ได้ ถ้าใครมีไม่ครบก็ถือว่าเศร้าไปแล้วกันลองเปิดหาดู <laughs> เปิดจากกาชาหาดูละอันหาดูแล้วกันนะอันนี้นะแต่อย่างน้อยคุณมีตัวฟรีอ่ะ1ตัวและในทีมของคุณเป็นโกคูบูตัวนี้ นะครับมันแจกฟรีอย่างที่ว่านะยกเว้นว่าคุณจะขายทิ้งกันก่อนนะ <laughs> อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ถ้าคุณขายทิ้งไปนะแนะนำให้เก็บไว้นะตัวแจกกลางปีเนี่ยเก็บไว้เลยสำคัญเหมือนกันอย่าไปขายหรือเอาปุ๋ยหรือเอาเป็นปุ๋ยเล่นตัวอื่นนะไม่ดีเท่าไหร่ตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วนะตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้เก่งนะอย่าดูถูกนะเก่งมากเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับนั่นแหละโอเคนี่ก็คือการไปเล่นของด่าน Goku Black EZA นะก็จบแหละในวันนี้นะครับโอเคก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกมาได้เลยคลิปนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบาย